ให้ตายอยากกินขนมจัง มีอะไรในตู้เย็นบ้างนะ เยี่ยม ขอโทษนะ นั่นมันของฉัน โอ้หมายถึงอันนี้เหรอ แย่จังนะ เพราะเจ้านี่ทำอะไรไม่ได้เลย อุ๊ปส์ ถ้านายกินแม้แต่อึกเดียวแล้วก็ นายจะต้องเสียใจแน่ๆ เตือนแล้วนะ มีโซดาอยู่กับตัวใช่ไหม มาแกล้งเพื่อนของคุณกันดีกว่า สิ่งที่ต้องใช้คือเจลาติน เทผงเจลาตินลงไปในขวด และหยุดเทก่อนที่มันจะเต็ม ปิดฝาให้แน่นและเขย่า จากนั้นแช่ตู้เย็นไว้ ทำไมไม่มีอะไรไหลออกมาเลย หวังว่าจะชอบเยลลี่โซดานะเคฟ อะไรน่ะ ดูเหมือนยางมะตอยเลย มันกินได้ไหมเนี่ย นี่เป็นบทเรียนว่าอย่าขโมยของของฉัน เข้าใจใช่ไหม บ้าจริง เธอทำได้ยังไงเนี่ย
ได้อ่านหนังสือดีๆเนี่ยมันที่สุดแล้ว ผู้วิเศษพวกนี้นี่เจ๋งไปเลย อ่านอะไรอยู่อะ โอ้ นั่นของฉันนะ อ่านไม่ออกเหรอ เธอกับป้ายงี่เง่านี่ งั้นเดี๋ยวมา ไปเอาเองก็ได้ เอาละ เหยียบหน่อย อ่ะ ต่อได้เลย เธอนี่มันให้ตายเหอะ โอ้โอ นี่น่าจะทำให้มันอร่อยขึ้นนะ เอากล่องน้ำผลไม้มาแล้วเปิดฝา แล้วหยดซอสเผ็ดรอบปากกล่องแบบนี้ ใช้พู่กันทาให้ทั่วๆ อิว ปิดฝากลับเข้าไป และเอาใส่ตู้เย็น มันต้องฮามากแน่แน่เฮ้ย หาอะไรเย็นๆดื่มหน่อย เอาละ อืม ค่อยยังชั่ว เฮ้ย เผ็ดจนลิ้นพองเลย โถ่เอ้ย หมดละ อรุณสวัสดิ์ลิลลี่ โอ้ วันนี้มีงานหนังสือ ไม่มีอะไรดีกว่าเพื่อนที่ไม่ได้ระวังตัว แกล้งเล่นได้ง่ายเลยล่ะ ครั้งนี้มันเล่นทริคใส่เสื้อฮู้ดกลับด้านกัน หมุนกลับด้านแล้วเอามือสอดออกมา ฮู้ดเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ก็รอเวลา เช้านี้หิวชะมัด แล้วก็ใส่นม อะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอ เควินส่งนมให้หน่อยสิ เควิน ไปเอาเองก็ได้ เควิน แฮ่ โอ๊ย นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย เอาเน่นมสุดล้ำค่าของเธอ
อะไรจะสุขไปกว่าการนั่งกินขนมพร้อมดูทีวีรายการโปรด อ้าว หมดแล้วเหรอ ฉันไปเติมให้เอาไหม เธอนี่แสนดีจริงๆเบลล่า อุ๊ย หวังว่าจะไม่เต็มเกินไปนะ แล้วเธอรู้ใช่ไหมว่าต้องถือมันทั้งคู่ไปพร้อมกันน่ะ โอเค นิ่งไว้นะ นิ่งไว้ ช้าๆนะ ต้องเปิดประตูนี่นา ได้แล้ว ทีนี้เกาะไว้ เยี่ยมมาก เกือบถึงแล้ว น้ำมาแล้วจ้า วิกกี้ โว้ว นิ่งไว้ นิ่งไว้ เอาล่ะ เกรงไว้ก่อน ได้แล้วจ้า โอ้โห เต็มแก้วเลย ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะทำได้ ได้เวลาจิบสักที ค่อยๆนะ ให้มันได้อย่างนี้สิ เยี่ยมจริงๆ โอ๊ย สงสัยจะกินเยลลี่มากไปแน่ๆเลย ขอผ่านหน่อยนะ โอเค เกือบถึงละ ในที่สุดโล่งสักที ลืมหยิบโทรศัพท์มานี่นา โหเอ้ย ต้องกลับไปเอามาก่อน โทษทีนะ แปลกคน ไอ้โทรศัพท์บ้า โอ๊ย ใกล้แล้ว โอเค ในที่สุด ห้องน้ำจ๋าฉันมาแล้ว ชุดไหนสวยกว่ากันหรอวิกกี้ ฉันไม่สนแล้ว ฉันจะเข้าห้องน้ำ <sighs> เกือบไม่ทันแน่ คุณเคยมีวันดีๆที่ไม่มีอะไรมาพังทลายอารมณ์ดีของคุณได้ไหม ให้ตายดูขนาดของมันสิ พระเจ้าช่วย ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องรวบรวมความกล้าหาญ อี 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 ฉันทำได้ไหม แล้วไงต่อ ฉันต้องการอาวุธ อันนี้แหละ ได้แล้ว ระวังหน่อยสิลิลลี่ เควิน มันมีแมงมุมตัวใหญ่อยู่ที่นี่ ไหน เธอโกหกเหรอ เอิ่ม ลิลลี่ มันไม่ได้อยู่ในกระทะ อย่าขยับ เดี๋ยวช่วยเอง ยืนนิ่งๆ โอเคนะ ไปดีกว่า เควิน เครื่องดื่มรสชาติจะดีขึ้นถ้ามีหลอดเจ๋งๆนี้ ฉันเหนื่อยจัง ไปนอนดีกว่า อ่า เดี๋ยวนะ ฉันควรปิดไฟไหม ถ้ามีบางอย่างจับฉันไปล่ะ แค่ปิดสวิตช์เอง อย่าเล่นใหญ่นะ ฉันแค่ไปให้ถึงเตียงเท่านั้น เหวอ เกือบถึงแล้ว โอ้ไม่นะ แสงสว่าง ดูเหมือนลิลลี่จะปลอดภัยแล้ว ฆาตกรไปหรือยังนะ เขาจับฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอยู่ใต้ผ้าห่ม โอเคแล้ว ปลอดภัยแล้ว หรือว่า เขากลับมา เปิดไฟ ฮู้ น่ากลัวมากเลย บางทีฉันควรเปิดไฟนอนดีกว่านะ เธอจะปกป้องฉันใช่ไหมคุณฮิปโป
รอบเมื่อกี้สนุกจริงๆแฮะ มาดูรอบต่อไปดีกว่าว่าจะสู้ได้ไหม พร้อมกันหรือยังทั้งสองคน อู้นี่มันเหมือนกับเงินเลยนี่ ไม่มีอะไรดีไปกว่าเงินช็อกโกแลตละที่รัก อืม เจ้านี่นี่ช่างน่ากินจริงๆเลย เอาล่ะ ไม่เห็นต้องคิดอะไรมาก ก็กินเลยดีกว่า โอ้เย่วิเศษที่สุด ในส่วนของเควินนั้นเขากำลังหวังอยู่ว่าจะได้อะไร อะไรนะ เงินจริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อโชคของตัวเองเลย นี่มันดีกว่าช็อกโกแลตซะอีก แม้ว่าคุณจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาเพียงนิดหน่อย มันก็ทำให้คุณคิดว่าตัวเองนั้นเป็นร็อกสตาร์ได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนแล้ว ฮู้แต่ฉันยังมีอีกเยอะเลย ค่อยดีหน่อย ว้าวมันหายไปไหนหมด ไม่แฟร์เลย เหลือเงินในกระเป๋านี้ให้ฉันใช่ไหม ไม่นะ อู้ฉันรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องดีๆแน่ได้โปรดขอให้ฉันได้ช็อกโกแลตทีเหอะ ว้าวนี่มันช็อกโกแลตไมโครโฟนนี่ เดี๋ยวนะอีกอันก็ช็อกโกแลตไมโครโฟนเหรอ สับสนแฮะฉันยอมรับเลยว่ามันยากที่จะแยกออกว่าอันไหนของจริงอันไหนไม่ใช่เอาปากออกไปจากของฉันนะ มีแค่ฉันต่างหากที่ใช้ปากกินมันได้ เย็บมันคือช็อกโกแลตจริงๆอร่อยเหาะไปเลยสงสัยจังว่าของฉันทำอะไรได้ว้าวนี่มันของจริงเลยนี่นาคุณคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่าได้เวลาโชว์แล้วไม่มีอะไรนอกจากช็อกโกแลตอร่อยๆที่ทำให้หัวใจคุณเหมือนได้ร้องเพลงแล้วฉันพูดถูกไหมอ่าฉันรู้ว่าพวกเธอกำลังสนุกนะแต่เราควรกลับไปที่การท้าทายต่อดีกว่าไหมฮัลโหล